เออ <coughs> สวัสดีทุกคนด้วย ไหนคือคำว่า stream วะ stream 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 YouTube เขียนขอความช่วยเหลือ ถ้า stream อยู่นี่วะ นี่ เอาเรื่องจัด แต่ทำไมกูไม่เห็นขึ้นว่า stream วะ เดี๋ยวมานะครับ แล้วมันปิดไมค์ยังไงอะ แล้วเวลาเราจะปิดไมค์อะเหรอ เขียนมา โอ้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 อีอา สวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้อง สวัสดี อยากเห็น stream ตัวเองอะแต่ดูไม่เป็นวะ P O E R O E R แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา สวัสดีครับ โอ้พันห้า บีไม่แบกเลยวะ โอ้ยอา เดี๋ยวปรับเสียงก่อน มันก็ปรับสุดแล้วนะ แต่แค่เสียงไมค์มันกากเฉยๆ ขอโทษด้วยละกัน เอาอันนี้ขึ้นหน่อย เอาเอาขึ้นไงอ่ะเอาเนี่ย อูอีอาอูอีอา อูอี ก็ พีหนึ่ง นี่ไงดูได้ด้วย ก็แค่ปลูกผัก โออีอาโออีอา โออี ไอบีมกากจังวะ อยากรีวิวผลใหม่อ่ะ เฮ้ยเอา อย่าบอกนะ อุ้ย ต้นทานตะวันมันใหญ่จังวะ โออีอา เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อะอยากเปิดเพลงแต่กลัวโดนลิขสิทธิ์อะ ยิ่งช่องเล็กๆอยู่ด้วย โอ อี อาร์ โอ เอ็น stream ได้แล้วเว้ยกว่าจะ stream ได้ ไม่มีคนดูตั้งหนึ่งคน อ๋อไอโฟกนี่หว่า yes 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 สี่พันเองเหรอ ขอห้าพันแล้วกัน <coughs> พอแล้ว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  โออีอา แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อยากรีวิวผลใหม่อ่ะ โอ้ย เฮ้ย ได้ทันนะเนี่ย อีกห้าร้อยเอง ไม่น่าทัน โออีอา โออีอา อีอืม โอ้ ไม่ทันหรือเปล่า ใครแค่ร้อยเดียวเอง ทันปะ โอ้ได้แค่หกเอง ฮันนี่ ร็อกซัมเมอร์ซีซัน โอ้ของกากมากเลย กากมากๆเลย ของกากากอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไหนไข่วะ ไข่เอาไว้เปิดราวหน้าแล้วกัน น่าจะวันนี้น่าจะมีร้อยกว่าโล เรามาใช้ตาแมวส่องกันดีกว่า มันชื่ออะไรอ่ะ โอ้ติดช็อกไม่สวย อย่าเลย ติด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  อยากได้จิ้งจอกอ่ะ ไปแล้ว เปิดแล้วกัน อดใจไม่ไหว โอ้ กาก ขายขายขาย เซลออเซลออ อยู่ไสอยู่ไส ไปไปไป โอ้ยลืม ค่อยเก็บก็ได้ เออเออเออเจอเจอเจอ ไม่ได้แล้วนี่หว่า โอ้ โอ้อีวาวอีกแล้ว อะ ไหน ไหนเอค่อย อึบอึบ อึบ อึบ เฮ้ย อ๋อ ผมว่าแล้ว ผมลืมตอบแชทเจแน่เลย <laughs> เอ้ยเอ้ย จะหลุด อิ อีซางิ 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 โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ อย่างแรกเลยต้องซื้อไม้ใหม่แล้ว ไม้กาเกิน ว้าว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  เวลามันปิดไมค์มันปิดไงวะ อุ้ยคนเข้ามาดูตั้งสองคน แล้วเวลาปิดไมค์มันปิดไงอะ ปิดไม่เป็นอะ ปิดไมค์ปิดไงอะ ซื้อไมค์ใหม่ เป็นไหมครับ สอนหน่อยครับ สวัสดีครับ ดีครับ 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 ปิดไมค์ไม่เป็นอ่ะ สอนปิดไมค์หน่อยได้ไหม รับซื้อสัตว์นะพี่ เล่นไหมครับ เอบเอบเอบ อืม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  ปลูกผัก อยู่ไหนอ่ะ โทเมโทเนี่ย เสียใจ ปิดไมค์ไม่เป็นอ่ะ ปิดไงอ่ะ แล้วเวลาปิดไมค์ปิดจังใสวะ เบาเสียงนี่ เออเออความถี่อยู่ที่ สองพัน เอง เดี๋ยวต้องไปปรับตั้งค่า ไม่ให้เกิน สี่พัน ภาพมันแตกเกิน ความละเอียดปกติ เจ็ดร้อย นะครับ ภาพอาจจะดูกากหน่อยนะครับ อ่า stream TikTok อ่ะ แต่ stream ไม่ได้อ่ะ You can see me เราได้ครับ พอดีอยากเข้าไปเล่นในดิส โทเมโต อีกสักแป๊บจะลงไลน์แหละ ทดสอบไลฟ์เฉยๆ แล้วลงไลน์ไง ลงไลน์ไง โอ้ ไม่เป็นสักอย่างเลย เอ่อ ถ้าจะลงไลน์ลงไงวะ โอ้ คนเข้ามาดูตั้งเยอะอะ อ๋อ ก็คือปิดเนี่ย stop ใช่ปะ ถ้าลงไลน์ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้ามันก็ยังไลฟ์อยู่ดีนะ